ต่อมสำนึกอักเสบหรือไง ทำให้ใจไม่ดี ต่อมสำนึกอักเสบแบบนี้ ไม่มีใครเอา
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการต่อมสำนึกอักเสบหรือไงเป็นรายการคลิปละครสั้นอารมณ์ดีที่จะมาร่วมด้วยช่วยกันสร้างสรรค์สังคมดีๆ
ต่อมสำนึกอักเสบหรือไง
ให้น่าอยู่ครับผม
ซึ่งเนื้อหาสาระของคลิปละครของเรานะคะก็จะมีสอนเรื่องของสาระรวมถึงความสนุกสนานด้วยค่ะเหมาะกับเยาวชนคนรุ่นใหม่และคุณผู้ชมทุกคนค่ะ
ทุกวันเสาร์นะครับผม 11 โมงเช้าครับ และวันนี้ครับผมจะขอเปิดประเด็นในเรื่องของการอยู่ร่วมกัน แต่เราต้องมีความรับผิดชอบในเรื่องของรถควันดำนั่นเองครับ
โอ
พี่เกดเค้ยเห็นรถควันดำบนท้องถนนบ้างไหมครับ
เคยเห็นสิคะตอนนี้ก็ยังมีอยู่เยอะเหมือนกันนะคะบางทีที่เรารถติดเนี่ยแล้วมีรถควันดำอยู่ข้างหน้าก็คือแบบโอ้โห ไม่ไหวเลยบางทีเราก็คิดนะว่าเฮ้ยทำไมพี่เขาทำอย่างนี้อ่ะคือเขาไม่แคร์ถึงสุขภาพของคนอื่นๆเลยเหรอทำไมเขาไม่ซ่อมก็ไม่รู้
ครับ เนี่ยแหละครับผมก็ว่าจริงครับเขาอาจจะมีเงินซื้อรถแต่เขาไม่มีเงินซ่อมหรือเขามีเงินซ่อมแต่เขาไม่มีความรับผิดชอบครับ
ถูกต้องเลยเขาอาจจะคิดว่าเขาเป็นคนขับเขาไม่เดือดร้อนไง
แต่คนใกล้ตัวเขาอะสิครับไม่แน่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไปชมคลิปละครสั้นกันดีกว่าครับ
มาร่วมสร้างจิตสำนึกพลเมืองไปด้วยกันกับตอนที่มีชื่อว่าดำกว่าควันก็ใจนี่แหละ
โอ้โหควันดำขนาดเนี้ยมันไม่ใช่แค่ท่อไอเสียแล้วคนขับรถตามมันก็จะเสียไปด้วยแล้วเนี่ย <coughs> พี่ครับ พี่ เปิดลงมาเปิดมาคุยก่อน
น้องพวงมาลัยพี่ไม่เอา
โอ้ยผมไม่ได้มาขายพวงมาลัย
อ๋อนมเปรี้ยวเหรอไม่กินพี่ไม่กิน
ผมไม่ได้จะมาขายนมเปรี้ยว
ไม่แขกนะเลยไม่เอาพี่ลดแป้งอยู่
ผมจะไม่ได้มาขายอะไรทั้งนั้นแหละครับพี่ผมจะบอกพี่ว่าควันท่อไอเสียรถพี่เนี่ยมันดำมากคนอื่นเขาเดือดร้อนกันไปหมดแล้วเนี่ย
มันจะไปยากอะไรน้องน้องก็ขับนำหน้าไปเดี๋ยวก็ไม่ต้องดมควันพี่แหละโอ้
เออว่ะแก้ปัญหาได้ถูกจุดเฮ้ยพี่ พูดแบบนี้เนี่ยพี่ไม่มีความรับผิดชอบเลยนี่หว่า
คนอย่างพี่มีความรับผิดชอบมากพอน้องเอาไปหน้ากากอนามัยนะการได้ทุกอย่างการได้แม้กระทั่ง PM 2.5 ยันล้านจุดศูนย์เลยอะแค่นี้ก่อนควันเข้ารถแล้วเนี่ย
เฮ้ยพี่เดี๋ยวสิพี่เดี๋ยว พูดแบบนี้ไปโอ้โห เฮ้ยพี่เดี๋ยวพี่จะไปยังไงจะหนีไปอย่างนี้เลยเหรอไม่มีความรับผิดชอบเลยนี่หว่าต่อมสำนึกอักเสบหรือไงเนี่ย โอ้โห โอ้โห ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ โอ้โห
เอาน้องตามเขามาทำไมเนี่ยคิดอะไรกับเขาหรือเปล่า
คิดอะไรผมมาซื้อของ
เฮ้ยทำไมหน้าดำๆอ่ะช่วงนี้ดูเปาวุ้นจิ้นเหรอขายฟงโยแต่ แน่
หน้าดำเพราะว่าควันจากท่อรถพี่นี่แหละพี่รีบไปซ่อมรถเลยไปรถพี่เนี่ยมันทำให้เกิดมลภาวะเป็นพิษ
โอ้ยน้องเรื่องเล็กน้อย
ฮะ เรื่องเล็กน้อย พี่รู้ไหม สุขภาพของคนไทยมีปัญหาก็เพราะว่าคนไม่มีความรับผิดชอบอย่างพวกพี่ประเทศชาติมีปัญหาก็เพราะว่าคนไม่มีความรับผิดชอบอย่างพวกพี่ปัญหาโลกร้อน greenhouse effect ภูเขาน้ำแข็งถล่มน้ำท่วมโลกโลกมีปัญหาเพราะคนไม่มีความรับผิดชอบอย่างพวกพี่ พี่ลองคิดดู อนาคตลูกหลานเราอ่ะเขาจะอยู่กันต่อไปยังไงแบบเนี้ย เรื่องเล็กน้อยไหมพี่
ลือจอดรถแล้วทำไมลือไม่ดับเครื่องว่าจะตายเพราะควันรถลือนี่แหละรีบไปดับเครื่องแล้วก็เอาของลงลูกค้ารออยู่
โอ้ป้า
เอามาเอามาเฮ้ยเอามา
ป้า
มาระวังล้มเดินเดินระวังมา น้องขอบคุณมากนะที่ช่วยเรียกรถพยาบาลให้อ่ะ
แล้วอาม่าเป็นไงบ้างครับ
หน้ากงลอยมาเลย หมอบอกว่าอ้วปอดไม่ค่อยดีน่าจะเป็นเพราะสูดควันเข้าไปเยอะ เป็นเพราะลื้อเลย
นั่นไง
ลื้อรีบไปเปลี่ยนท่อเลยนะ
ท่อน้ำหรือท่อแอร์มา
เดี๋ยวลื้อจะเจอท่อแบบ อัวหมายถึงให้ลื้อไปเปลี่ยนท่อรถลื้อว่าทนควันดำลื้อมาหลายปีแล้วเนี่ยถ้าลื้อไม่เปลี่ยนอัวจะไปเปลี่ยนชื่อในพินัยกรรมยกให้คนนี้เพราะเขาช่วยชีวิตอัว
ขอบคุณครับอาม่าขอบคุณนะ
มาใจเย็นนะเดี๋ยวอัวรีบไปเปลี่ยนเลยนะมาใจเย็นนะมาเอาไปกินยาเรียบร้อยก่อนนะเข้าบ้านก่อนเดี๋ยวอัวสตาร์ทรถเดี๋ยวควันมาอีกโอ้มาค่อยๆเดินนะ
เป็นห่วงเป็นใยขึ้นมาทันทีเลย
ทำตัวน่ารังเกียจในสังคมนั้นง่ายแต่ทำแล้วละอายแก่ใจแค่ไหน ตัวเราเท่านั้นที่รู้
จบไปแล้วนะครับผมกับคลิปละครสั้นเรื่องดำกว่าควันก็ใจเนี่ยแหละบอกเลยว่าสงสารต่อมากเลยครับหน้าดำขนาดนั้นไม่อยากจะคิดเลยว่าปอดจะดำขนาดไหนเนี่ย
จริงเสียสุขภาพสุดๆคือชอบชื่อตอนนี้มากว่าดำกว่าควันก็ใจเนี่ยจริงๆนะเพราะเขาใจดำจริงๆนะเขาถึงสามารถทำแบบนี้ได้โดยที่แบบไม่ซ่อมไม่เปลี่ยนเครื่องคือพูดง่ายๆคือทุกๆธุรกิจอ่ะก็จะได้กำไรแหละ
ครับ
แต่ทำไมไม่นำเงินส่วนนั้นอ่ะมารับผิดชอบต่อส่วนรวมในการเปลี่ยนเครื่องหรือซ่อมเครื่องบ้างเลย
อันนี้จริงครับผมเพราะว่าอากาศพวกนี้เนี่ยเราก็จะต้องสูดเข้าไปทุกวันนั่นเอง
จริง
ซึ่งสักวันหนึ่งเนี่ยเราก็อาจจะต้องเข้าโรงพยาบาลเหมือนอาม่าก็ได้
เศร้า
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไปฟังความเห็นจากผู้ชมกันครับ
ผมว่าหน่วยงานที่รับผิดชอบนะครับต้องเข้ามาดูแลจริงๆจังๆสักทีนะครับไม่ใช่ว่ามีข่าวทีก็ทำให้มันจบๆไปนะครับอย่างหน่วยงานรัฐเนี่ยครับแล้วก็รัฐวิสาหกิจนะครับต้องเป็นแบบอย่างที่ดีด้วยครับอย่างรถเมล์เนี่ยตัวดีเลยครับผม
ก็พอรู้ค่ะ ใครๆก็อยากได้รถเครื่องใหม่อะเนาะ จะให้แบบ ยกเครื่องทั้งคันมันก็คงไม่ได้ การทำมาหากินสมัยนี้มันก็ฝืดเคือง เงินทองสมัยนี้มันก็หายาก จะเอาเงินที่ไหนไปเปลี่ยน
จริง ๆ การแต่งรถเนี่ยมันเป็นเรื่องของรสนิยมส่วนบุคคลใช่ไหมคะแต่ใบที่เราแบบไม่แต่งเกินที่กฎหมายกำหนดหรือว่าแบบว่าปัญหาเนี่ยคือคนส่วนมากกระบะซิ่งเนี่ยเขาชอบแต่งเกินกว่าแบบที่เขาให้ใช่ไหมล่ะมีการปล่อยควันหรือว่ามลพิษแบบไปสู่สิ่งแวดล้อมอะไรอย่างเงี้ยแล้วคนที่ร่วมถนนด้วยหรือว่าคนที่แบบเดินทางมากับเราเนี่ยเขาก็ได้รับผลกระทบที่ไม่ดีแบบสูดดมควันดำๆเข้าไปในปอดเนี่ยมันก็ทำลายสุขภาพของเรามากๆ แล้วนอกจากนี้ยังปล่อยแบบทำลายชั้นบรรยากาศหรือว่าแบบสร้าง air pollution อีกด้วย
เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากนะครับผม โดยเฉพาะทุกหน่วยงานเนี่ยต้องทำเป็นแบบอย่างให้ดูด้วย ทุกคนทุกชีวิตเนี่ยจะต้องเห็นถึงภัยอันตรายจริงๆครับ
ใช่ค่ะ เพราะถ้าเห็นแก่ตัวกันนะคะ ยอดผู้ป่วยของเราในทุกๆโรงพยาบาลก็จะเพิ่มขึ้นทุกปีโดยที่มันไม่มีเหตุผลเลย
ใช่ครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้เห็นถึงภัยอันตรายของควันดำนั่นเองครับ ซึ่งถ้าเราไม่แก้ไขตรงนี้นะครับ ประเทศชาติกับสิ่งแวดล้อมของเราเนี่ยก็จะเป็นยังไงก็ไม่รู้
ใช่ค่ะ เพียงแค่ทุกคนนะคะ ร่วมมือร่วมไม้กันนะคะ หัดมีความรับผิดชอบต่อตนเองและสังคม ก็จะทำให้สุขภาพของทั้งตัวเราเอง แล้วก็สุขภาพของทุกคนในสังคมเนี่ยดีขึ้น แล้วก็สังคมเราก็จะน่าอยู่ขึ้นค่ะ
สถาบันพระปกเกล้าขอเชิญเยาวชนเข้าร่วมโครงการประกวดสื่อเพื่อสร้างสำนึกพลเมือง ในรูปแบบภาพยนตร์สั้น ความยาว 3-5 นาที พร้อมชิงเงินรางวัลรวม 120,000 บาท คุณสมบัตินักเรียนระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย หรือระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช อายุ 14-18 ปี รับสมัครตั้งแต่วันนี้จนถึง 31 ตุลาคมนี้ สามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์สถาบันพระปกเกล้า
และสำหรับวันนี้นะครับผมขอขอบคุณทุกคนที่รับชมรายการแล้วพบกับต่อมสำนึกอักเสบหรือไง
ทุกวันเสาร์เวลา 11 โมงนะคะสำหรับวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาแสดงศักยภาพให้โลกรู้กันดีกว่านี่คือปีศาจ
เอากันหน่อยได้ไหม
โอ้อะไรอะลุง อยากเป็นวัยรุ่นสายล็อกกับพวกเราสายวากเหรอคะ
เสียงมันดัง รู้จักเกรงอกเกรงใจชาวบ้านเขาบ้าง
ผมก็เสียงดังในบ้านของผม มันเป็นสิทธิ์ของผม ใครจะทำไม
ต้องการใช้ความรุนแรงใช่ไหมเนี่ย ได้ เดี๋ยวเจอกัน
ต่อมสำนึกอักเสบหรือไง ทำนิสัยไม่ดี ต่อมสำนึกอักเสบแบบนี้ ไม่มีใครเอา